เออถึงรอบของนักการโยยแล้วเนี่ย
เอ้ย
อ้าวเหรอ
ได้ที่หนึ่ง
เอ้ากลับมาแล้วเหรอ
อ่ะ
สวัสด
ไปีนั่งเครียดอยู่เกมหนึ่ง
อ๋อ
ไม่งสนุกดีวะ ไม่สนุกดีวะ
ใช่มันสนุก
แกล้งคนไม่สนุกดีวะ
อืม
ใครอะ
เดี๋ยวต้องไปลบตัวซ้ำเยอะแล้วสงสัยมันซ้ำกันเยอะโอ้ขนาดนี้
ใครอะ
เครียด
ใช่
ไอ้
ใช่วะ
ใครคือคริส
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรมันวะเนี่ย
ใครคือคริส
ตาแดงแมน
โอ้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 
เออโอ้ยถ้าแซดไม่ได้นี่แย่เลยเนี่ย
ใครอะ ใครวะ
กูจะใบ้ยังไงดีวะเนี่ย
ใครวะเอ้า
ใช้แรงโน้มถ่วง
ไหลแรงโน้มถ่วง ไหลแรงโน้มถ่วง
กลับบ้านนะ
หัวมันเป็นยังไงวะ
ใช้แรงโน้มถ่วงใครวะ
เอา หัวโจสเกะไปก่อนแล้วกัน กูจำไม่ได้
แล้วก็จะตอบถูกไหมวะพี่แล้วหนูจะตอบถูก
สี่มูล
สีมูล
ซีมูน
สีมูล
แล้วใครจะตอบถูกวะแม่ง
พี่จำได้แต่หน้ามันพี่จำหัวมันไม่ได้
ใครจะไปตอบได้วะ
พี่ขอโทษพี่จำหัวไม่ได้
ใครใครจะไปตอบได้
เฮ้ยแต่
กูร้องไห้เลยนะ
หน้าตานี้มันชัดมากเลยขอโทษ
ตัวอะไรตัวเดิมเหรอ
อะไรอะ
หนูไม่เคยเห็นหน้าซีมูน
อะไรอะมูเมนไรเดอร์
อะไรอะ มูเมนไรเดอร์ มูเมน
อ๋อ
ตัวเดิม
อะไรเหลืองๆอ่ะ
อ้าว
วัด
คุณแม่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 
อ๋อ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 
ไม่รู้ ยังไม่เป็นกูยอม
คุณแม่คุณแม่คุณแม่
ยังไม่เป็นจริงๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เอ้ยไม่ได้
คุณแม่คุณ
นะเดี๋ยวนะ
ต้องเปิดหาวิธี
แม่คุณแม่เลี้ยงเด็กต้องหลายคนคุณแม่เลี้ยงเด็กต้องหลายคน
เอ๊ะ คุณแม่เอา
ทุกคนเขาพิมพ์ได้อะ ถูกแล้วถูกได้ ได้ตั้งเก้า
อ้าว
เอ้าบุเซลลาตี้
21
โอ้โห
อ๋อ บูจาตัวนี้
บุจาระเต้
บุเซียลาตี้
อ๋อ
ไปติดเขียนอีกแบบหนึ่ง
มะม่วงหิวแล้วพาน
เราสบายใจแล้ว
ไอ้น้องอย่ากระตก
เดอะดอท
เอาดอทตัวนี้
ชิมาแล้ว
เดอะดอท
ดอทดอท
โดต้าไปเลยไหมล่ะ
โดตา
เอ่อ
เลละเลละโดตา
เนี่ย อ๋อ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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่นะ
เฮ้
ไม่ใช่อืม ใครวะเนี่ย อ๋อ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 มันเขียนยังไงวะ
ไม่ใช่ปะ ชื่ออะไรวะ น่าคือใคร
เขียนยังไงอะ มันเขียนยังไงอะ
อ๋อ
อ๋อ
นาง
อุ้ยตอบถูกว่ะตอบถูกว่ะตอบถูกว่ะ <laughs> ไม่รู้ไม่ได้รู้แต่ตอบถูกผมไม่ได้ตอบ
เปิดละ หมวกเป็นยังไงวะหมวกเป็นยังไงวะ
จำชื่อนางไม่ได้
แน่
ผม
พี่แซง
อ๋อ
ไม่เคย
หนูได้ยังไง
ผมไม่เคยดู
ช่างกล้านัก
เอา
บังอาจ
เขาแสงหนูทุกคนนะ
<laughs> ทุกคนบังอาจ <laughs> ทุกคนบังอาจ
เขาก็แซงหนูทุกคน เฮ้ยไม่เป็นไรถ้าคะแนนเรารวมกันเรานำเขาได้ไหม
อะไร
ชวบ
เอาเลยครับ
มันเริ่มจากกลมๆทุกครั้งเลยเว้ย
ชวบชวบ
มึงโมจิมาทุกรอบเลยเว้ย
ชวบ
อะไรวะน่ะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
บอสว่าอะไรอ่ะ
อะไร
อะไรวะ
ผมวาดไม่เป็น
กูไม่ได้ใส่ไอ้นี่มา
ตัวอะไรอ่ะ
ติดร้อยด้วย
อะ
ฮะ
เลปลุยไม่ได้ใส่เลปลุยมา
What? อ๋อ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 
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อีเฟน อีลิเฟนโตกิน
จะแป๊บนะ
ว้า
หมวกไงวะลืมละ
มันคือตัวอะไรวะ
ตัวยูด้วย
มันง่ายจะตายคนเนี้ยง่ายง่ายมาก
เอ้าโตกิน
มามีล้อ <laughs> อูบู
อ๋อ
โคตรบิดเบี้ยวเลย
หน้าอูบู หน้าอูบู
อ่ะเกียร์เส้นได้ด้วย
กูเกือบเขียนแบบไทย <laughs> เกือบเขียนโจนี่เฉยๆเลย
โจนี่
เขียนเขียน
เกือบไปโจนี่อย่างนี้เลย
ว่าแล้ว
วงกลม
เริ่มจากวงกลม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอ
มีแอปวงกลม
แต่ไม่รู้เขียนชื่อไง
กลมๆเดี๋ยวกูนึกว่าโดนัท เอ๊ะ นี่มันอะไรกันนะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ตาสีเขียวเขียว
ทำไมน่ารักจังวะ
อย่าดี ขำแล้วมัน ขำแล้ว
มันทำท่า
อะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กรีนอาย
วาดวาดวาดไอ้นี่แล้วกันวาด วาดวาดผู้ใช้วิตอบถูกว่ะทำได้ไงวะ
อะ อุ๊ย อุ๊ยตาเขียวๆ
ใช่เหรอ
อันนี้วาดผู้ใช้อันนี้วาดผู้ใช้
เปลี่ยนได้ไง
นาว
อะไรวะ
แมววะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใครวะพูดถึงใครวะ
เอฟ ชีวิตของด็อกปิโอ
ไม่ใช่ <laughs> นั่นมันผู้ชาย
อ๋อ
ราชาแดงแรงสามเท่า
เราวาดผู้ใช้
แอปแถว
เพราะเราพยายามที่มันง่ายมันง่ายเกินไปมันง่ายเกินไป
นี่แล้วกัน
บอส
ใช่ไหมที่ฉันยอม
นะที่หนึ่งโอ้ที่หนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ยผมต้องเป็นที่หนึ่งคนต่อไป
เอ้ยป่าทำไมเขาต้องวาดมาแนวนี้วะเขาเอาแนวสวยเหนือพวกเราอ่ะคืออะไร
ใครอุ้ยมือสวยอุ้ยมือสวย
เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ดิมันซ้ำไปแล้วมีแหวนนะมุมแมลง
ใครวะ ใครอ๋อรู้แล้ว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 
แต่ อ๋อ
เออ
เขียนไงวะเขียนไงวะ
อะไรวะ
เขียนไงวะ
อ๋อ
เอาละ
ไม่ถูกไม่ถูกเขียนยังไงอะ
แต่ก็มาจากผมด้วยนะ
ใช้ตัว Y
เขียนไงอะ ไม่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 หนูใส่ผิดตัวหน้าผิดตัว
ใช้ตัว G เอ
โอเคถูกแล้ว
อ <coughs> เย้
แฟนหนูเองแหละเขาคือแฟนหนูเองแหละ
ฮอนด้ากูสังเกตชื่อ
มันคือตัวอะไรวะ
เอา
มันคือตัวอะไรวะ
แล้วมึง
ไม่ผ่านละ
เอ้ามึงไม่รู้
เพิ่งเลิกมา
แล้วมึงจะเลือกมาทำไม
มันคือตัวอะไรวะแป๊บนึงหาแป๊บจำ
อ้าวเอาละ
เอาชิบหายละชิบหายละชิบหายพวกกูละ
คำใบ้ได้กดคำใบ้บนหัวมันจะมีปุ่มคำ
ชิบหายพวกกูละ
ไม่อะ
ใบ้อยู่มึงกดคำใบ้ดิจะได้กูจะได้รู้ เออโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ตัวเนี่ย
แป๊บนะตัวไหนวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเราจะดูไอ้นั่นก่อน
โอ้โห
ได้ปะ
เออมันเม
Slow Dancing in the Dark ปะเนี่ย
เออ
เมดิ
โอ้ยเดี๋ยว ไม่รู้จักรู้จักแต่อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรก่อน
ตัวนี้ด้วยเหรอ
อืม ตัวอะไร
เป็นตัวอะไรวะ
นี่
ตัวอะไรอ่ะ
วาดมึงวาดสักหน่อยเถอะ
ตัวอะไร
มันอะไรอ่ะกะกะ
อะไรวะ
กะกะเยกุโนอยู่ไก
ฮีเลียมแมนนะ
เฮล ฮีเดียมแมน
เฮล เฮล
เฮลซิงว่าแวนเฮลซิง
แวนเฮลซิง
เหรอวะเอ้า
มันมี
เอ้ยเอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว ใช่ใช่
ใครวะ
อ๋อไอตัวนั้นเหรอ
ให้อีกทีหนึ่งดิจะได้เพิ่มตัวอักษรกดคำใบ้อีกทีหนึ่ง
เอาใช่ปะ
เออ
เออ
ฮะอ๋อ
ใครวะ H H อะใครเนี่ย เอาเอา
ใช่เหรอใช่เหรอเอาใช่เหรอ
โอ้โดนแย่ง
เอา เออเออไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะ
เติม S เอ้ยยังไม่เติม S เออ
มันโปรดภาคไหนวะ
ภาคหก
อ๋อหกแน่
เออยังดูไม่จบ
ง่ายมากอ่ะ
อืม
เตรียมเขียนเลยเนี่ยอะไรง่ายมากกูเตรียมเขียนเลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ้าว
เอ็มแมค
เออ
อ๋อ
โดนัล
ง่ายจริงเออง่ายจริง
ใครอะอะไรอะ
แต่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อ
เออนั่นแหละ
ซามา
อ๋อ
ดอยดอย
ดอย ดอยไม่ใช่ดอยลูก
ดอย
ซิลไม่ใช่ดอย
หน่อย ลงไปนอนแล้วลงไปนอนแล้ว
เอาละเอาละ น้อง น้องกูไปแล้ว
ลงไปนอนแล้ว
น้องกูกลิ้งแล้ว
บอสเรื่องเร็ววะ
น้องกูลงไปกลิ้งแล้ว
บอสบอส
เออ
บอสเรียก
pause เกมได้ไหม
ดอย
pause เกมได้ไหม
เดี๋ยว
ดอย
ขอไปนั่นน้องผมเลย
อะไรอะ
จึ๊บ
เอ้ย เออ
เขียนไงวะ
เดอะ
ธานอส
รู้เขียนไงวะ
ธานอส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 
ธานอส
ธานอสธานอส
Infinity Gauntlet เลย
ไม่รู้
แล้วหน้าแบบ
กูชอบลายเส้นบอสอะ
งึง
เอ๊ะ
เป็นคนเด็กน้อยเลย กูวาดภาพไม่ใช่ดีกว่า
เหมือนเด็กวาดอะ
โอ้ย
มา
ยากเลยกูเอาอะไรยากจังวะ
ยาก ยากเลยยากเลย อะไรอ่ะ
อืม
อะไรวะนะ
เออเออ
ฮะ อะไรอ่ะ
อะไร หนังสือกรีดร้องเหรอ
ฮะ
มันเกี่ยวอะไรกับหมา ที่อะไร
ตัว
ไม่ใช่หมา
แล้วว่า
มันไม่ใช่หมา มันเป็นร่างต้นเว้ย
มันมีตัวอะไรที่หน้าตาเหมือนหมาด้วยเหรอเนี่ย
ใส่หมวก ใส่หมวกมานั่งบินอวกาศตัวอะไรวะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เออไม่มีนะ
ร่างตัวไปกรีดร้องหรือวะน่ะ
ใครกำลังกรีดร้อง
กดคำใบ้แกกดคำใบ้แกกดคำใบ้ให้หน่อย
มันเป็นจมูก
กดคำใบ้กดคำใบ้
มันจะเป็น
ทำไม
กดตรงไหนอะ
มีคำว่าคำใบ้อยู่อ่ะเออกดให้หน่อย
กดรูปอะไรอะ
กด
มันไม่มีมันไม่มีมัน
อะ
กดไม่ได้แล้วนี่ไงกดโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้
โอ้โหไม่ติดเซล
มันเป็นร่างต้นมันเป็นร่าง
ไหนอะคิว
กด
เดี๋ยว
มัน
อีกได้ไหม
ส่งเตือนเมนนะฮะ
เป็น มันมีหนังสือมันมีหนังสือ
หนังสือ
หนังสือด้วยชอบชอบมันชอบอ่านหนังสือ
หนังสือ
ใครวะอ๋อ
ไอ้
<laughs>
ตัวอะไรอ่ะ
มันคืออะไร
ใครอะ
ตัวอะไร
Forever Forever
ปอยว่า
โอ้ forever
อ๋อลิงโอ้โห
โอ้ยลิง
โอ้
หน้าตาไม่เหมือนลิงเลยหน้าตาเหมือนหมาหรืออะไรสักอย่าง
โอ้โห เอาอะไรดีวะเนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะจำหน้าฟอยเวอร์ไม่ได้
เอา
โอ้ยบอยเวอร์
เฉย ไอ้นี่แม่งยากจัดเลยเนี่ย
หน้าตาเหมือนแบบไอ้ อะไรวะ
เออ
อืม
เห็นกล้ามวะกล้ามกูจะ
ใครวะเนี่ย
โตโต้
กลับแดด
ริคาโดริคาโด
กา ไปดู
เออเออเอ้ย
อ่ะ
เอ้ย
ใครวะ
เอิม
โอ้มีมือมีแขน
โอเฮสเหรอ
พี่วาดหน้าก็พอหนูน่าจะจำหน้าได้ใครวะเนี่ย
หน้า หน้าเขาแทบไม่มีอะไรเลยอะ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อหนูรู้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  พิมพ์ยังไงวะ
หนูรู้จัดมาเลย
ว้า
ว้าว
เออไม่ใช่ของไม่ใช่เหรอวะอ๋อ
ใครวะ อืม แรปแรปโย เล็กมาโบ
อินิกมา อินิกมามันคืออินิกมาแต่ไม่รู้มันเขียนยังไงอ่ะ
ลิลิกลิลิก ลิลิกลิลิกแบล็ก
เอาแบ็ค
สะบัด
แบ็คโฮ
แบล็คโฮ
Black Hole
มันพูดว่าแบล็คโฮเหรอ
ฮะ
มันพูดว่าแดกแดกโฮเนี่ยแดกโฮ
เปล่าเปล่ามันมี ตัวที่ชื่อนี้อยู่ในโดตาเหมือนกัน ulti มันชื่อ Black Hole
แบ็คโฮ
<laughs> อินิกมา
ลิกมาโบ
ผมรักคนนี้ผมรักคนนี้
พวกโคน
อะไรอะ
แบบนะ วาดหน้าเขาก่อนวาดหน้าเขาแม่งวาดยาก
ไปแล้ว
ฮะหน้าใครเป็นอย่างนี้ปะเนี่ย
นารา
วาดเขายังไงดีวะเออเอา stand ไปด้วยเอา
นาราชา
เอา
stand ไปด้วย
นาราชา
จุดเด่นเอาจุดเด่นมา
เออใช่
stand
ยา
stand มีหนามด้วยมีหนามหนาม
ฮะ
หนาว
หนาม
โจเซฟโจสตา
หนาม
โจเซฟเขียนหน่อย
หนามหนาม
อ๋อ
หนาม
โจเซฟฟูจู
มีใส่หมวกใส่หมวก
เอา
เดี๋ยวมันเขียนยังไงวะ
ไม่ต้องใส่นามสกุลไม่ต้องใส่นามสกุล
พี่โจเซฟเขียน
ใช้ PH แทนตัว F
ว้าวถูกว่ะ
เขียนไม่เป็น
เอา
นึกว่าแกจะว่านารัญชา แกบอกแกชอบนั้น
<laughs> ผมรักคนนี้กูตอบนารัญชาก่อนเลยเอ้ยอะไรอะไรยาวๆตรงเป้า
อะไร
เขียนไม่เป็นอ่ะโจเซฟเขียนไงวะ
ตรงเป้าไม่ได้ยาวๆนะ
มันอะไรอ่ะ
ขา ขาไหลขา
คนบ้าไปไรคะ
มึง ทำไม
โอ้
เขียนโจเซฟไม่ถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเป็นตัว
โจเซฟ
เขียนโจเซฟไม่ถูก
เฮ
มาเซฟ เอาละมะม่วงอีก
โอ้
<coughs>
มันวาดยังไงไว้ตัวนี้ไม่เอายากเอาตัวนี้ดีกว่า เออวาดไงนะ
อะไรอะ
เออ
เดอะกัน
ปั๊บ
อะไรวะอ๋อ
ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่โอ้เอ้าคิดเหมือนกันโอ้ยเขินจังเลย
อืม จำชื่อของไม่ได้
อืม
อะ
ว่าคือใคร
โอ้โหซิล
พี่ทำไมชอบแย่งตอบอ่ะ
ตัวนี้หนูชอบมาก
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้อ เฮ้อ
เออ
เฮ้อ ตัวนี้เคยติดใน
เฮ้อเฮ้อเพ
อย่างนี้เหรอวะ
10 อันดับของคลิปเราด้วยเนี่ยสุดท้ายครับมาอันดับที่1 Purple Haze จากภาคที่5 Vento Aurelio
เฮ้อ
2ติดมา2ครั้งเลยมันช่วยไหมเนี่ยแม่งดูคลิปกูกันไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดู
เฮ้อเฮ้อเพส
เย้
แล้ว
เฮ้อเฮ้อเพส
เอาคลิปหายแล้ว
เอาดำเยี่ยมเลย
มันไม่ได้ใส่หมวกอย่างนี้
ไม่รู้ใส่มายังไง
แม่งใส่หมวกเป็นแบ็คสปาร์ตเลยไม่ใช่
<laughs>
นี่
เฮ้อเฮ้อเพส
เออคุณดิ้นก็หอยอีกแล้วอ่ะ
นักการโย้ย
เออ
comeback
เฮ้อเฮ้อเพส
ตัง
โอเค
ตังจะเริ่ม